นมัสการค่ะพระ
นมัสการค่ะพระ
นมัสการค่ะ
อาจารย์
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 เจริญพรเนาะเจริญพรทีมงานพี่บุญพารวยเนาะ
ค่
ค่
ค่ะ
เอามื้อนี้
ะ
ะ
พี่บุญคือบ่มานำเราไปไส
เพิ่น ไปซื้อของให้สร้างค่ะอาจารย์
เพิ่นย้านนำเฮียนเพิ่นอยากออกพรรษาเพิ่นสิขึ้นเฮือน
โอ้ออกพรรษาติ
เพิ่นย้านมันบ่แล้ว
ค่ะ
เออสิได้หามื้อให้เพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
เบิ่งมื้อดีๆ
เอ้าขึ้นเฮียนก็ได้หามื้อพุ่นบ่อาจารย์
โหก็หามื้อแล้วเนาะ
เอาจังได๋ค่อยวางซั่น
เอาถึกเดือนนี้เฮาสิตีอิหยังตีกะละมังหรือตีซ้ำก็ว่าไปตัวย่างอ้อมเฮือน
ค่ะ อืม
อ่า
แม่นค่ะ
มันมีบอกเลยแม่นบ่
ตีชิง
ค่ะ
เอ้ย
ตีหยังตีของร้องเปล่าไปซั่นบ่
ตีข้องเลย
บ่ว่ามันออกพรรษาวันที่สามสิบเนาะค่ะอาจารย์
ออกพรรษาค่ะ
แม่นเฮาก็จะได้เตรียมเอ่อผู้เฒ่านำอิหยังนำจังซี่นะ
อ่า
ค่ะ
ผู้หนึ่งก็ไปยืนทั้งเฮือนเพิ่นเขาเจ้าสิยามกันดอก
ค่ะ
โอ้เขาเจ้า
ค่ะ
เว้าเซิงใส่กันเนาะ
เขาเจ้ามีอันนั้น
เพิ่นสิถามกันดอก
แม่น
กันอยู่
เนาะ
ก็ที่อาจารย์
แม่น
เฮ้ยเสี่ยวใส่ร้อยกระทงโลดเลย
หาให้คือเก่าหั้นแหล้ว
เพราะว่าอยู่พุ่นว่าสิขึ้นขึ้นเอาโลดแหม
แล้วก็ต้องมันก็สิ้นเดือนพุ่นเนาะ
เดือนเพ็ญเดือน
ฮะ
บ่หามื้อได้อยู่บ้าน
สิบสองแล้ว
เดือนพฤศจิกา
อยู่กรุงเทพน่ะ
อยู่เมืองนนท์แหม
เฮาก็สิขึ้นแล้วแต่
โอ้จะ
คันขึ้นขึ้นโลดเด้
อาจารย์หามื้อให้ว่ามันดีมื้อแล้วก็เอามื้อนั้น
แม่น
อยู่เมืองนนท์น่ะ
ล่ะค่ะ
แม่นค่ะ
ขี้ขามาใส่หลายก็แล้วแต่อาจารย์สิหาให้แห
แม่นอยู่ดอกเพราะว่าอยู่
แม่น
ล้ว
จังว่าอยู่ในเมืองมันก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะ
เพราะว่า มื้อยกมื้อหยังอาจารย์ก็ไปเบิ่งให้เฮ็ดให้เนาะ
แม่น
ซั่วสิได้หามื้อหาเว้นก็บ่ได้ขึ้นจักเที่ยแถวเฮียน
ได้ขืนหาแต่พี่ละไป
หมู่บ้านแหงน้ำท่วมเฮียนอยู่
เฮาก็เบิ่งแล้วกันนะมื้อใดดีมื้อใดวันฟู่เนาะ
หมู่บ้านฝนตกแห้ง
อ๋อ
มันมีวันฟู่พร้อมเด้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันใดวันธงชัยปีนี้
ค่ะ
วัน
ว่าไป
อืม
วันฟูวันโจมจังซี่บ่
อ๋อ
แม่นวันฟู่วันจมเฮาต้องเบิ่งพร้อมเด้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เบิ่งตำราพร้อมบ่ได้เบิ่งเช็กเบิ่งดีๆ
แบบนี้ส่วนมากเพิ่นขึ้นวันอิหยังแหน่อาจารย์มันมีวันหยังแหน่เว้าสู่ฟังสู่ก่อนแหน่
บ่ห้อยให้ไปเบิ่งตำราซะก่อน
โอ้บ่
วันวันกาลกินีเฮาก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เฮือนแต่ละหลังนี่เฮาสิขึ้นนี่ผู้นี้ผู้ใดเป็นเจ้าของเฮือนเฮาก็
ค่ะ
ผู้เจ้าของเฮือนนี่เกิดวันหยัง
ผลที่
แม่นสิดิ
อ
ผู้เป็นบ้านเลข
ืม
ต้องใส่เสื้อสีหยังขึ้นเฮือนพร้อมบ่ดิ
ที่บ่ อ๋อโอ้
คนน่ะอู้หลายอย่างตัวนี้เนาะ
แน่ สมมุติว่าอันสิเนาะว่าเป็นภาษาบ้านเฮาผัวกับเมียสิเอาผู้ใดซั่นเป็นเจ้าบ้านคันสิขึ้นพร้อมกันสิว่างใดซั่นใส่เสียสองสีบ่
ห้วยก็ ก็ผัวกับเมียบ่
แม่นตัวก็เอ้า
ผัวกับเมียก็ต้องเอาผู้เจ้าของล่ะครับย่างก่อน
เอาก็เอาสามีเนาะอาจารย์เนาะ
สิเอาไผเป็นเจ้าของบ้าน
เจ้าเมียหรือเอาผัวก็ได้จังซี่นะ
เออ เป็นเจ้าบ้านผัว
เอาผัวแล้ว
เจ้าบ้านเจ้าบ้านนี่นะไม่เพราะว่าในทะเบียนบ้านที่มีเจ้าบ้านผู้เดียวเด้เนาะ
เป็นเจ้าบ้าน แม่นค่ะ
ค่ะ
หั่นตัว
วันนี้บ้านบ่ได้ทะเบียนจังได๋สิรู้จักว่าสิเอาผู้ใดเป็นอาจารย์
เอา
ขึ้นทะเบียนปานนั้นก็สิบ่มีว่ะ
บ่ได้บ่ได้อั่นบ่ได้
มีค่ะ
มีตัวมีบ้านเลข
ต้องไปขอ
มันต้องต้อง
ที่เด้อ
ก่อน
ขอน้ำขอไฟมันก็ต้องเฮ็ดขอบ้านเลขที่ค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดบ้านแล้ว
บ่
จ้า
โอ้
มันต้องขอบ้านเลขที่ซะก่อนนี่ก่อนสิได้น้ำไปไฟ
ตกลงเฮามาหยังนี่เฮามาเว้าเรื่องบ้านแม่นบ่นี่
โอ้ยเฮาก็เอาเลขนี่นี่
เอ้า
บ่
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าก็เว้าก็ถามเนาะว่าเอ้าหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดบ้านเด้
แต่ว่า คือว่าล่ะเพิ่นเขาเจ้าอยู่กรุงเทพจังซี่นะกรุงเทพมันง่ายดิ
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเตรียมพร้อมทุกอย่างนี่
บางคนหนูเห็นขึ้นในพรรษาตอนนี้ก็มีเลยค่ะอาจารย์
นั่นเด้
โอ้พรรษาเขาเจ้าบ่ค่อยเป็นนั่นเนาะ
ค่ะ นี่เนาะอยู่กรุงเทพ
ไว้ เขาเจ้าแต่งงานในพรรษาได้นะเขาเตรียม
บ่
อ่า
ค่ะบ่คือบ้านเรา
บ้านเฮาคันนั้นแต่งงานออกพรรษาบ่บ่ค่าพรรษา
บ่ได้แล้ว
อยู่ในกรุงเทพนี่เขาเจ้า
เขาเจ้า
แต่งในพรรษาผวนมันก็รุดเท่านั้น
แต่งงาน
อืมเจ้าบ่ถือเนาะ
แต่งในพรรษาผวนก็รุดเท่านั้นแล้วซะนะ
แม่นเพิ่นบ่อันนี้
แม่นบ่
เพิ่นบ่ถือทางพุ่นเนาะ
บ่ถือ
ทางคุณเพิ่นบ่ถือ
เขาเจ้าว่า
อีสานบ้าน
แม่น
เพิ่นอ่า
เฮาเพิ่นก็ถืออยู่เดะเนาะ
ทั้ง
แม่น
เพิ่นถือ
ทั้งคุณคันเข้าพรรษาเตรียมแล้วสิแต่งงานสินู่นสินี่
เตรียมสิแต่งงานโน่นนี่ทางคุณน่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ไปจั่งซั้นสร้างเป็น
อ่าขึ้นบ้านใหม่แต่งงานอหย่างในพรรษา
โบราณเฮานี่เฮาก็ยังถือคองอยู่ฮีตสิบสองคองสิบสี่แม่นบ่
อ่
ค่ะ
คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะ
า อ่า
เดือนอ้ายเดือนอี้เพิ่นยังว่าน่ะ
เรียน
แม่น
เรียนขี้เรียนคู่นั่นน่ะเขาเจ้าว่า
เดือน แม่น
เดือนอ้ายเดือนยี่เดือนพี่เดือนน้องจั่งซี้
นะ แม่น
อ่า
เดือนอาเดือน <laughs> นุ่ง
<laughs>
ประเพณีบ่คือกันกับบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
พระอาจารย์เทศระบบแปดอรหันต์น่ะ
อ่าแปดอรหันต์นี่เฮ็ดแล้ว
อ่า
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
เฮ็ดแล้ว
งวดงวดว่างนึงนี่ชุดแปดอรหันต์เข้าบ่ค่ะ
เข้าอยู่จ้า
เข้าเด้เนาะ
เขาหนึ่งเก่าเนาะ
เข้าหนึ่งเก้านี่ล่ะ
เขานึกเก่าเด้แต่ว่าเลขมันออกเก่าหนึ่ง
อ๋อเข้าหนึ่งเก้า อ๋อ
เลขออกเก้าหนึ่งถือว่าบ่เข้าดอก
เข้าแล้วเนาะค่ะ
บ่
เขา
อาจารย์
เขาตัว
ต้องอาจารย์อาจารย์เน้นให้ว่าแม่นปุ่น
บ่
ค่ะ
บอกหนึ่งเก้าเนาะ
อ่า
ออกตัว
บ่บ่มันตัว
เล่น
เน้น
เน้น
พร้อมบ่อืม
อืม ค่ะ นี่เหรออาจารย์
งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เห็นไปแล้วเนาะอาจารย์
ใช่ล่ะดี เอ็น เอ คันว่าถือก็มาให้เบิ่งแหน่
ก็เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วแต่ว่าก็ซองอยู่บ่เห็นบ่ได้มาจักเทื่อ
บ่ได้ออกมาดิ บ่ได้เอาดีบ่ได้เอาเอ็นเอ็นเอเก่ามามีแต่อันใหม่แต่อันใหม่ก็หลายเพราะแห้งมันใกล้สิโค้งสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวตัดแปะค่ะสมุดอยู่เฮียน เพราะเฮามาหาอาจารย์อาจารย์บ่ทันได้ว่างเนาะตอนนี้
อ่า
จ้า
ค่ะอาจารย์ว่ามาเลยเด้อหนูพร้อมหนูพร้อมแล้วค่ะ
มาจอบสามเที่ยแล้วนี่หมู่เฮา
บอกเลยวะ
ค่ะ
ห่วย อันให้บอกเลยวะ
บอกแล้วหนูเตรียมจดแล้วเด้
ง่วงง่วง บ่ ห่วยจดแล้วก็ เอาเอาเอา
จดแล้วเราก็อย่าเพิ่งโซ่หั่นจ้ะ
บ่ ให้บอกทีละโตบ่
บ่คือ
ค่ะ
บอกที่
ละโตตัวค่ะ
บ่ต้องบอกดีกว่าดอกมั้งเอาปี้เอาปี้ไปจดเอาดูเอาเอา
เอาปีเนาะอาจารย์เนาะค่ะเอาปีเนาะ
พี่ไปเจอหรือเปล่า
เอาเอาปี้เหรอ
เอาสั่นขอเวลาจดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
ขอเวลาจดเด้อค่ะให้
จ้าจ้า อ่าเอาส่งไปทางไลน์ให้แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
คุยกับอาจารย์ถ่าเด้อเดี๋ยวหนูสิจด
จ้า
อืม
เอฟ ซี ก็ ถามมาหลายมือแล้วปานได้สิไปตามแนวทางตัวเลขชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์วัดป่าช้าว่าซั่น
อืม
เอฟ ซี ก็เจ้าซองหลายมือจอบหลายมือแล้วบ่เห็นลงคลิปจักเทื่อทีมงานบุญผ้ารวยพระอาจารย์ไปอยู่ไสบ่ลงคลิปให้จัก
แม่นค่ะ
ทั้งอาจารย์ก็จอบอยู่คือกันคือบ่เห็นมาจัก
เทื่อ
อัน
เอฟ เอฟที่ว่าปกติต้องมีสี่หาคลิปแล้วว่าซั่น
เอฟซีถามอยู่ดิ ถามอันปะกุลนำโชคว่ามีเบอร์พระอาจารย์บ่ปะปะกุลบ่ได้เอาเบอร์จักเทีย
จ้า จ้า
บ่ได้เอาเบอร์พระอาจารย์จักเทีย
มีค่ะหนูจำได้เบิดเลยค่ะอาจารย์
บ่จำได้บ่เดี๋ยวสิถามมันใจบุญก็ได้สัน
เลขบัญชีก็จำได้ค่ะ
เออบ่เออเออได้ได้ได้ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นถามมาอยู่
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามสามน่ะสี่หกเก้าเก้าหนูจำได้เบิ
เออ เออ
จ้า
ด
เออ
เป็นอดีไลน์นำบอกเพิ่น
อ่ะเบอร์อาจารย์
อ๋อบ่ค่ะอ๋อค่ะ
จ้า
เออเดี๋ยวสิเขียนแปลให้เด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดจดทันก็จดเอาโลดเอาบอกทำไม
อ่า
บอกเบอร์เอาประกุลบอก
อ่า
อืม
ทางช่องประกุลเลยค่ะ
ฮะ
เบอร์ป้ากุลบอก
เบอร์อาจารย์ค่ะ
เบอร์อาจารย์เบอร์ยังเกาะ
จ้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสาม
เก้าสามสาม
จ้าสี่หกเหรอ
สี่หกเก้าเก้า
สี่หกเก้าเก้าเด้อค่ะเด้อเบอร์อาจารย์
เป็นอดีไลน์นำบอกเพิ่นนำแหน่
เป็น ไอ ดี ไลน์นำค่ะอ๋อค่ะเป็น
จ้า
ไอ ดี ได้นำเด้อค่ะเด้อ ติ้งติ้งขึ้นรถอ่ะ
จ้าติ้งกันเลย
อ่า อ่าคันกดเพิ่นก็สิติ้งติ้งขึ้นรถอ่ะอ่า
ค่ะ
จำแล้วผู้ใดอยากได้ก็
แต่ว่าเลขตัวนั้นก็เฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้หลายมือแล้วล่ะ
เอ้า โอ้บอก
อืม
ก็เหลียวเบิ่งอยู่บ่มีผู้ใดสอดมาจักเทื่อ เขาเจ้าคือบ่มาเนาะ
โอ้ยของหนี
ฝนมันตกน้ำค่ะอาจารย์
ของรักหนี
บ่
ช่วงนี้
ย่ามากอะรักหนีพระอาจารย์รักหนี
แม่นบ่
บ้านได้พร้อมกันเตียงกันอยู่
อืม <laughs>
ค่ะ
เตียงกันอยู่
ว่างวดนี้เขาเจ้าบ่มาบ่เนาะเป็นจังได๋เนาะคือบ่เห็นซองแล้วซองอีกอยู่ว่าซั่น
แล้วบ่นอกแล้วบ่นอกกับเบื้องติ
แล้วบ่เนาะศาลาเฮานี่แล้วบ่เนาะเพิ่นสิได้อยู่ได้เซาบ่เนาะ
แล้วผู้เพิ่นใจบุญสุนทานเพิ่นก็หลายกระเบื้องนะคะ
จะท่านกฐินบ่นะอยากให้ท่านกฐิน
เออ เสียให้ท่านกฐินก่อนบ่ค่ะ
คันท่านกฐินนี่คือว่าจะถวายตอนกฐินเลยจังซี่นะ
โอ้แม่นแม่นเนาะมัน
จ้า
แล้วกับ เอฟ ซี ก็สิได้มานั่งเนาะคนคนมาหลายมันบ่มีหม่องพักหม่องอันนี้
จ้า ก็แจ้งไปทางนี้ล่ะคัน แล้วท่านกฐินเนาะก็
เออคนคนมาแต่ไกลเพิ่นก็สิมานอนพี่
ก็เรียนเชิญเนาะสุขุสุคนเนาะ เอฟซี
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้มาตุ่มมาหุ่มกันเนาะ
อ่า
อืม
ผู้คนมาแต่ไกลเพิ่นก็สิมานอนพี่ละ
จ้า ก็มานอนพี่ก็ได้เพราะว่าศาลาเฮาก็กว้างอยู่ดอก
เว้าแห้งบ่ได้ดิ
เป็นหยัง
เก้แต๋วมันแท้เด้อย่างนี้นะ
บ่
สามีเพิ่นว่า อุดรเราเป็นยังไงวะ
<laughs> จ้า
อุดรเราเป็นยังไงวะซั่น
จ้าให้เพิ่นค้าขายดีๆเนาะเจ๊แตวก็ได้
ค่ะ โอ้ยคน
ให้ธุรกิจเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ใจบุญสุนทานตัว
บ่ว่าแต่เจ๊แตวดอกทุกคนที่เป็นที่เป็น
ทุกคนทุกคนที่มา
เอฟซี นะ
ค่ะ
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 เฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ในหน้าที่การงาน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดยังบ่มีงานก็ขอให้มีงานซะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดสุขภาพบ่ดีก็ขอให้แข็งแรง
โอ้สาธุค่ะ
เนาะ
เนาะ
จ้า
เดี๋ยวอาจารย์นุขอขันนะคะ
สาธุ
จ้า
อันคุณแผนกับ
ยังตัว
สวัสดิการยังบ่ค่ะ
ยังยังยัง
ยังอยู่เนาะ
ยัง
อัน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 จิตจรวดบ่สริกาที่จรวดเมื่อยัง
เพราะว่าเอ่อเอาไป เอาไปเมื่อนั้นว่าอาจารย์สิบชุดมันเบิดแล้วค่ะ
ลุ แม่เบิดแล้วว่ะ
เบิดแล้ว
ห่วย
อืม
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
นำอาจารย์พอยังบ่ เอฟ ซี ถามอยู่
อันพวกนวดพวกอิหยังกันยัง
คัน ยังจ้ะ
อ๋อค่ะ
ลืม เขาโทรมาอยู่ ว่าอหยังก็ลักย่อมว่าซั่น
เอฟซีก็ว่าในว่าเขาเลย
อ่ะ
โอ้บ่แม่นมีคนโทรมานะเออเขาเขาก็
รักย่อม
มีคนโทรมาว่าอั่น
บ่
รักย่อมบ่
รักย่อมบ่
เออลักย่อมเฮาว่าโอ้ยมีหยังแน่เนาะบัดนี้อยู่อุลังก็เด้วงเนาะ
หนูก็จำบ่ได้อีหยังรักย่อม
อืม
อีหยังแน่เฮ้ยอยู่บ่ว่าเท่าใดว่าซั่น
บ่ของ บ่ของคือบุญพารวยดิ
เออ
จ้ะ
เรียงหมู่นี่
จ้ะ
ก็ยังว่า
รักย่อมก็ยังอยู่บ่ค่ะอาจารย์
รักย่อมก็ยั่งอ่าปลัดขิกติดจรวดรวยติดจรวดก็ยั่ง
อ่า
แล้วก็ขุนแผนก็ยั่ง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็นางกวักนี่ก็ยั่ง
หน้านวด
ค่ะ
สาลิกาก็ยั่ง
กันยัง อ่า
นวดก็ยั่ง
หนูก็เลยว่าอย่าเพิ่งโอน
ค่ะ
เพื่อเขาลง
นวดนวดมี
เด้อแม่
ก็ยั่ง
จักอย่างพระอาจารย์
นวดนี่มีอยู่สี่อย่าง
มีสี่อย่าง
มีหยังแน่เว้าสู่ฟังนะบัดนี้
ให้เว้าสู่ฟังอยู่ว่า
ก็ให้ว่าตัวเนาะมื้อนั้นเขาถามว่าอีหยังน่ะอีหยังนะอันว่าอันเป็นอีหยังก็เป็นใบไม้แหมอันอันแอดว่าซั่น
เว้าตัวเพิ่นอยากได้อยู่เพิ่นฟังอยู่นี่ บ่อัน
บัวบางใบ
แม่นหยังน่ะบัดนี้เออได้ยินแต่เพิ่นว่าบัวบางใบมันเป็นจังใด
บัวบางใบ
เป็นใบไม้
แล้วมันโอ้จักแล้วว่าซั่นดอกว่าน่ะ
เออ
เขาถามเอาโทรมาอีหลีแกออกจนว่านั่น
เนี่ย อืม
ป้าออกว่าโชค
เธอมี
มีหยังค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูสิจดบอก เอฟ ซี อันอันนวดนี่มีบัวบางใบบ่ค่ะ
อ่า มีบัวบางใบ
ค่ะ
มีสาลิกา นวดสาลิกา
สวัสดิกา
ค่ะ
นาง
อันไหนสันกูลากกูลงน่ะเพราะแม่นเขาลากเขาลงกูดิ
อ่า บัวบางใบ
บัวบางใบบ่
บัวบางใบ
โอ
อ๋อ้ อ๋อ
สิแม่นอันนี้ล่ะซั่นเขาถามเป็นใบไม้เห็นแม่แอดว่าซั่นไม่
สาลิกา
สาลิกา
นางควักบ่
อืม
นั่งกวัก
ค่ะอาจารย์
อืม
ยังอีกอันหนึ่ง
เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะเนาะ
สามอย่างนะคะ
สามอย่างก็พอแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิขอถาม
เอาพระพุทธ
ห้าแถว
อาจารย์
พระธรรม
กับว่ามีห้าแถว
หาแถว
สาบา
หาแถวก็มี
ห้าแถวเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นบอกอันนี้แล้วก่อนเดี๋ยวสิขอถามจักหน่อย
ห้าแถว
ค่ะ เอฟ ซี มันถามมาว่าเพิ่นสิเปิดร้านขายของแหมอาจารย์
บ่
กับอันหนึง ลมเพิ่นว่าเพิ่นอันอีหยังก็แก่ลมเพลมพัดมันอีหยังแน่
แก่ลมเพลม
มีบ่
แนวแก่ลมเพลมพัดแม่นบ่
ค่ะ
มีมีมี
อันล่ะเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้เพิ่นอาจสิ
ซุมนี้แก่ลมเพ
หาเพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ลมพัดนี่หนึ่งก็คือพวกเบี้ยแก้
โอ้เบี้ยแก้
อืมเบียแค่
เราต้องพกอยู่ตลอดเด้แต่ว่าเบี้ยแก้เราเบิดแล้วบ่เบิดแล้วมั้งเบิดแล้วนะเนาะ
เบิดแล้วค่ะอาจารย์
เบิดแล้ว
หมดแล้วก็บ่ได้ซั่นตั่วแต่ว่าคนถามหลาย
ย่างมาอยู่นี่
เบิดแล้วเนาะ
อีหลีน่ะอัน
อืม
ลมเพลมพัดก็ได้เพราะว่า
หรือว่าลมเพลมพัดอ่า ก็มีเบี้ยแก้หรือว่าเราเฮ็ดตะกรุดไปให้ก็ได้
ที่ว่าอยู่ในพิธีอาจารย์ยังบ่ทันค่ะต้องรอออกพรรษาพุ่นบ่
ต้องรอออกพรรษาก่อน
อืมรอออกพรรษา
เนาะ รอออกพรรษาก่อนเนาะ
ปฏิกฐินพุ่นตัวคันว่าจั่งซั้น
ค่ะ
คันว่าเปิดร้านนี่ก็ให้แจ้งมาทางอ่า เส้นหน่อยเนาะเส้นหน่อยพารวยว่าสิเปิดร้านมื้อใดก็เดี๋ยวสิหามื้อให้
ค่ะ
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 นะ คันเปิดบ่ถูกมื้อนี่ก็เปิดร้านใหญ่อยู่บ่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจใหญ่บ่
จักเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังเพิ่นหาว่าเพิ่นสิขายของเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
อืม
บ่ได้ขัวตั๊กแตนขายดอกเนาะ
จังว่าถามอาจารย์ให้แหน่เด้อคันได้ไปอย่าลืมว่าซั่น
โอ้ยหัวหัวตะกะแตนก็ขายดีเด้อ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า บ่มีโชคมีลาภจักเทื่อแล้วก็อยากให้คนฮักคนหอมเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
สิบูชาหยังดีกับอาจารย์ถามให้แหน่เด้อว่าซั่น
จ้ะ อยากให้คนฮักคนหอมก็ มันก็มีหลายอย่างเนาะจังเช่นนวดก็แม่น หรือว่าสาลิกาก็แม่น
ค่ะ
อ่า บ่ว่าสิเป็นสาลิกาแล้วก็นวดแล้วก็
ลูกแทน
ปริทิปปลัดทิกิจ
พอละปลัดคิด
ด้วยติดจรวด
ด้วยจิต
ค่ะ
ก็ได้คือกันเนาะอาจารย์
ติดจรวด
จ้ะ
เนาะ
คันมักเสี่ยงโชคกับคุณแผน
จนสิลง <laughs> ต้องได้
อืม
อืม
เขียนไว้
อืม เครือเขาหลงไปจังซั่น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม มีหยังอีกบ่บัดนี้
รักโยมรักโยม
หมดแล้วค่ะ
รักย่อมบ่
อืม
รักย่อมก็ดีเด้
ก็ยังมีอยู่บ่
มีอยู่
เก็บไว้ให้ เอฟ ซี ของไอ้เจอุพาเฮงแน่เด้อ
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบว่าแต่ตอนเพิ่นว่าสิไปแจกงานกฐินหั่นเด้
อืม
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 ก็เลยว่าสิ้นเดือนเด้อยังพอเหลือบ่มื้อเช้าเพิ่นโทรมาว่าเออมันคือมันหมดเด้อบ่จักดอกก็เลยว่าจั่งซี้รักโยมน่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวสิไปถามให้ดอกมื้อนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เดี๋ยววันนี้ขอเบิกก็อาจารย์ไปนำเนาะค่ะ
จ้ะไปเบิก
นะวันนี้โชว์แปดอรหันต์ได้เลยวันนี้ค่ะ
อ่าเอาเอา
สิบเอ็ดนาทีแล้วเด้
เขียนแล้วเหรอบ่
เขียนแล้วแล้ววะ
อ่า
โอ้
สิบเอ็ดแล้ว
เอาเขียนแล้วก็ให้
สิบสองแล้ว
ญาติโยมเพิ่นเนาะ
อืม
ให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนำให้พิจารณาแต่ว่า
เห็น
ให้เน้นเลยบ่
อ่าอย่าฟ้าวเน้นเถอะ
เน้น
เนาะให้ให้ไปนอนฝันซะก่อนน่ะเนาะ
อาจารย์
ทาทาทามือเดียวกัน
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวให้
มือเดียวเน้นมือเดียวกัน
แล้วแต่อาจารย์ตัว
ให้เอฟ ซีเสียงเบิ่งก่อนเนาะ
อืม ให้
เอาคักๆซะก่อนค่อยเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
จ้า
แม่น
เนาะมาแล้ว
งวดบางหันมันเข้าอยู่ข้างหลังนี่นอนบ่
ค่ะเป็นชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะ
เข้าแถวนี้
ชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์งวดวันที่สิบหกกันยาหกหกค่ะ มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าติดศูนย์ตัวนี้ค่ะ
จ้ะ
สี่แปด เก้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองค่ะ แล้วบัดนี้มื้อนี้พระอาจารย์สิเน้นให้อยู่บ่ค่ะ
ให้ให้ไปพันซะก่อนบ่ได้บ่
โอ้
อืม
ฝันเบิ่งเนาะบาสิเน้น
ค่ะ
แต่ว่า
ตัวใด
โค้งสุดท้าย
อันแต่ว่าก็มีเลขในใจอยู่ดอก
อ๋อค่ะ
จ้ะ
เก็บไว้สักก่อนว่าซั่น
เก็บไว้ซะก่อน
เอา
เนาะ
ค่ะ
ไว้สักก่อน
หรือว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งแล้วก็เทื่อตัวใดเพิ่นมักให้เพิ่นไป หยิบจับลอตเตอรี่
ค่ะ
ช่วยรัฐบาลเฮาดีกว่าเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นพอมีเวลาอยู่ดอก
จ้ะ
งามงามงวดนี้
ยัง
คันแปดคู่นี่ก็บ่หลายดอกเนาะแปดคู่เนาะ
บ่หลายดอก
บ่หลายดอก
แต่ว่าบ่ต้องกลับเด้อบอกเพิ่นนำแหน่
ไม่ต้องกลับ
ฝากบอก
บ่ต้องกลับแม่นบ่
แม่น บอกเพิ่นบ่ต้องกลับเลย
เพิ่นว่าบ่
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันมาบนเนาะค่ะอาจารย์
ต้องกลับ
จ้ะ
ส่วนมาก
มาบนแต่ว่าคันมาล่างก็ถือว่าเป็นกำไรเฮาซะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นกำไรนะมาล่าง
จ้ะ
เข้าบนเข้าล่างทั้งสองอัน
เอา
จ้ะ
แห้งดีตัว
จ้ะ
ค่ะสรุปแล้วอ่าชุดชุดโตเน้นโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ชุดแปดอรหันต์กะรออีกจักจักมือค่ะพระอาจารย์
เอามือเดียวกันเลยมือนี่ก็มือห่อเข่าบ่
สิบห้า สิบสี่เป็นวันพระ
เนาะ
มื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อ
มื้อสิบสาม
มือสิบ
อ๋อวันที่สิบห้าเนาะค่ะอาจารย์เป็นโค้ง
อีกสองมื้อ
จ้ะ
สุดท้ายพอดี
เอาเป็นว่าวันที่สิบห้าเนาะ
สิบห้าสิบ
ค่ะ
จังพอกันเด้อ
ห้าซะโค้งสุดท้าย
ค่ะ
บ่นให้เลี้ยวเบิ่งอยู่สิบ่เห็นมา กันมาๆก็พากันวงเอารถเด้อบัดนี้นะ
ทั้งนี้ก็จอบคือกันเด้อมามื้อนั้นอาจารย์บ่
ค่ะ
จ้ะ
อยู่ ว่าไปนั่งเอาเลขว่าซั่น
จ้ะ
อ่า
โอ้ก็ไปจังซี่ล่ะ ก็เพื่อ เอฟ ซี เฮานั่นล่ะ
ค่ะ
จักมันคันผิดกันถูกก็ก็อย่าว่ากันเนาะเพิ่นให้มาจังซี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็พิจารณาอีกทีนึงแม่นบ่
ค่ะ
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 เอาด้วยความแบบว่าเจ้าของมักอะ คันเจ้าของมักแล้วเจ้าของก็ใส่รถจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะคันมักตัวใดเต
อืมอืมมักตัวใดก็จัดรถบ่
ค่ะ
ค่ะ
มักเฮาก็คือออกก็ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ฝากไปทาง เอฟ ซี ฝากบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ่พากันเว้าบอกเพิ่นนำแหน่
ค่ะ
บอก
ค่ะ
คือบอกแล้วบ่เนี่ย
ตัวบอก
บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอก
อาจารย์บอกแล้ว
บอกแล้วมาถามย้ำอีก
อาจารย์บอก
เออ
ซื่อๆอย่างนี้
แล้วเด้ว่างั้นก็ได้
โอ้จ้าจ้า
อ๋อวันนี้เฮาก็ สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ตอนเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
จ้าสาธุ
อ่าสิ ค่
ค่ะสา
ส
ะสา
ธุค่
า
ธุ
ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ